กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปดีป่าลุง
กินตามมาม่าแล้วกันปลาลุงเลยป้าด ตามมาม่า จานเด็ดปลาลุงเลย โอ้โห ร้อนๆเลยนะน้องจัน <laughs> บัว เขาอยากได้บัว กินเบิร์ดบ่งานเลย <laughs> เฮ้ยสิ กินแซ่บๆลงกันปลาลุงเลย ผ่ากับห้องมืดๆเลย ฝนสิตกอีกแล้ว ตำใส่ผักบงปลาลุงเลย ปกติถ่ายกินกับพอน้องเดือนใส่มือเลยปลาลุงเลย
บ่วงรสดี
หืม
บ่วงรสดี
บอกเลยดีป่ะ แข็งได้ เดี๋ยวมืออื่นก็เป็นมือห่อข้าวห่อน้ำปลาลุงเลย
ห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มห่อขนม ว่าบริซื้อมังอื้อเม็ดขนมมัน มังอื้อเลย
เออขนมมาอึดแล้วเนี่ยนะ หน่อยหนึ่ง ว่าไง
มันบอกแก
อืม
อยากบอกขนมมังอื้อ
จาก
หรือเอ้ยอาม่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
อยู่ยุอาม่าทำงาน บางน้อยเราจะกิน
อืม เราเคยกินแต่ขนมหมักตาล
แซ่บบ่
แซ่บ
น้องจันกับแม่ไปทำงานแหละปะลุงเอ้ย ประสาทนี้ตามผู้ชายไปทำงานแหละ
อืม
ผู้ชายของประสาทก็คือตาพันปะลุงเอ้ย น้องจันเพิ่นยังเขาโรงเรียนแม่ก็เลยบ่ได้ไปนำเนาะน้องจัน เดี๋ยวเดือนหน้าก็เปิดเทอมแล้วปะลุงเอ้ย แม่ก็เลยบ่ได้ไปนำ ว่าปะลุงเอ้ย ไผกับบ่ฮู้ไผเนาะ ภาษามันก็หลายอะไรแนว ทั้งเป็นหนี้เวียด ทั้งอันไผผ้ากับเพื่อนได้เขาน้ำหมู่ไปหาเงิน เขาไผผ้า
ใจก็ยังบ่ทันทาง
ใดกับเพื่อนทางเอ้าบ่ทันมีไผผ้าได้สิได้ทางใด
ทางไว้ท่า
<laughs> ตู้เย็นกับบ่มีใช้ บ่มีทางไพ่บ่มีทางใดบ่มีทางตู้เย็น
บ่มีทางรถใหญ่
<laughs> เพิ่นก็เลยอัน ที่ใส่มากกะต่อไฟจากเฮือนแม่ใหญ่ปะลุงเอ้ยแต่ก่อนเฮาก็ต่อไฟจากเฮือนแม่ใหญ่ มาเฮาขาไฟเฮือนเฮากับน้าสาวซ่ามันก็ต่อไปใส่เฮือนเพิ่น เดี๋ยวก็เป็นหนี้เวียดแน่ แม่นบ่
มีเวียก
เพิ่นเช่นกระเบื้อง หรือว่ากะโหลแหละปะลุงเลย เช่นแล้วก็ เวียดมาถามก็ถามดุแน่แล้วเนาะ มันก็เลย
จ่ายเป็นรายเดือน
จ่ายไปรายเดือนบ่
อือ
จ่ายเดือนเท่าไหร่
แมวสิให้เดือนห้าพันเดือนสามพัน
อืม
บัดอันมาบัดได้เดือนละพัน เงินบ่ทันมี
บอกเวียดสิจ่ายเดือนละสามพันเหมือนกัน มันเวียดมันเก็บจ่ายได้แต่เดือนละพัน
แต่กี้ก็จ่ายงวดรถก็เดือนห้าพัน
รถก็ฮักอภรวิทย์ค่าแต่เบิดรถเนาะ ผัวหาเงินคนเดียวปะลุงเอ้ย เอฟ ซี สิบ่เคยเห็นพ่อน้องจันเนาะ เพราะว่า เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยปะลุงเอ้ยไปเลี้ยงงัว เป็นหยัง
กินนะ
หนักบ่ อยู่ไหนบ่แล้วล่ะ รู้สึกจะขวดไปหายเอาก็ได้ เบี้ยขวด แม่นางก็มาผากไว้ปะลุงเอ้ยอยู่น้ำป้าอยู่น้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่น้ำในเบิดปะลุงเอ้ย กินอยู่ไสก็ได้ แต่ว่า นอนน่ะนางเมื่อนอนอยู่เฮือนนางเอง นางบ่อยากปลาเฮือน กับพ่อใหญ่จอยเมื่อนอนเป็นหมู่ นอนคนละห้องนั่นแหละ ลักๆนางก็อยู่เฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อยู่น้ำเขาน่ะสาวมวยเขาเป่าควัน เพราะว่าเป็นเฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่ว่ากลางเว้นน่ะนางก็มาลิ้นอยู่พี่ปะลุงเอ้ย มาลิ้นมากินอยู่พี่ก็ได้ มื้อนี้ไผบ่านาง พ่อแม่เขาบ่อยู่เนาะป้าลุงก็เบิ่งลูกเบิ่งหลาน อืม บ่กินบ่ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย กินนั่นนี่คือนอนแต่พอน้องเดือนเนาะ พอน้องเดือนบ่อยู่ปะลุงเอ้ย เพิ่นเมื่อบ้านปักซองเมื่อนี้ เมื่อใส่เบ็ดกบ เมียว่าอยากกินกบว่าซั่นก็เลยไปใส่เบ็ดจังสิได้บ่ได้อีกแหละรอลุ้นมื้อเช้าแหละ อืม ฮะ อิหยังลูกหืม ฮะ อืม ไก่ อืม เผ็ด เหมือนความน้องจันนะดีคือว่าสีบ่ได้แดงนะปลาลุงแต่ว่าเผ็ด เอฟซีฐานนะจะกินฮอดปลาสร้างปลาลุงเลย ผู้ใดทำใจอีกสองสามปีผู้ใดเพิ่นจังสิมา หาเงินหาคำ เขาอันทางได้เขาไฟผ้าเส้นหนีวิทย์ผู้ใดนั่งจากสิมา ไปกับไปกับท่านหัน มาเข้ามากิน
เอากินยา
กินยาอีกเลย
เออเอาให้ยังว่าเลยกินยาแต่เช้า
เป็นไข้บ่ ยังเจ็บคออยู่
จากเช้าเลยเขาอมยาอมอะไร
เออ
อม เมื่อคืนนี่ นิดนึงมื้อเช้าก็นิดนึง
อมหลดเพิ่นละมาเอาไหม อย่าอมเพิ่นเจ็บคอ อืม นั่ง เพิ่นก็มาลิ้นน้ำมันน้องเดือนน้องลาแต่เช้าผู้ใดปะลุงเลย แม่ไปมือทำอิฐหายเบิดคืน <laughs> กินหอดแม่ เราจะกินอย่างไรแล้ว แม่ไปตั้งแต่เจ็ดปี
ไปกันเนาะยังเข้าใจเห็นยังเนาะอีแม่ก็ไปอยู่เรื่อยๆเนาะ
อืม
ตอนเด็กอีก็ไปชมดอกของผี
อืมจักสิหายเฮ็ดหยัง
อืม
หายขี้นอน <laughs> หายน้ำน้อง เลือดหนากับเขาเฮียนปะลุงเลย ก็ต้องเตรียมเงิน ฝากมันซื้อสุดนักเรียนให้ลูกอีก
บ่พาเพราะว่าเขาขายรถจักร
ฮะ
<laughs>
แม่โบอยู่น้องจันทั้งกับขายรถจักรปะลุงเลย <laughs> รถจักรรถจักรอีห้างเนาะ รถจักรอัน
ค่ะแม่อยู่นานนะบ่
ลืมไปเลย
โอ้ยขาจนหน้าอยู่
มันหอดแล้วได้แม่ มันหอดมันผดแล้วครับปงอะ
เพลงไอ้บ่หยุดเนี่ย
ยาดีไอในตู้เย็นน่ะนะแม่
ระหว่างใด
เป็นขวดนะเป็นหูปเสื้อน่ะ
ฮะเราโทรมามื้อนั้นละ เขาบอกเราว่าขายขายรถจักรเราก็บ่ควร
แม่ไปยังไม่ถึงอาทิตย์ น้องจันถึงกับขายรถ
อีพ่อว่าอยากให้ขายรถถีบแนว
<laughs> พออยากให้ขายรถถีบพู
เออ รถถีบหน่อยคันสีแดง
อืม รถจักรรถจักรอีห้างเราปะลุงเอ้ยถ้าแม่นี่แหละเอาใหายเพิ่นอีห้างขั้นน่ะ
โอ้ดีหลายเติบเด้ออีห่าคันอะไรไปหาขี้ซี่กะ มามาของเพื่อนอย่างตาย
<laughs>
แต่อยู่โคกบ่ตาย
บ้านนี้เพิ่นผ่อนขั้นใหม่วิทย์และขั้นนั้นน่ะมัน ขี่ไปใช้กระได้แป้งขี่ไปใช้กระต่ายขี่ไปใช้กระต่ายมันก็เลยเศร้าแป้งมันปะลุงเอ้ย เป็นรถจีน ก็เลยขายลงจันทร์ขาย สามแสนกีบ สามแสนกีบกะ ประมาณหกเจ็ดร้อยแหละปะลุงเอ้ย มันสิพ่อบ่ซื้อเครื่องเขาโรงเรียน บ่พ่อก็เอาสามมันพ่อ พ่อ
บ่บ่ได้ชื่อสิบ่ได้ชื่อสา ชื่อแต่ปึ๊บ
โอ้ นางว่าสิบ่ซื้อสินซื้อเสือ ซื้อแต่ปึ้ม สินนั้น สินตีนกับเสือขาวนั่นใส่ตัวเก่าบ่
อืม
เรียนของได้ปีนี้ เรียนของได้ปีนี้
ท่านเขาเขาอีกอะมสอง
มสองอันปีกายนี่คือว่ามสองมหนึ่งบ่
มหนึ่ง
อืม อืม
มหนึ่ง
ดื้อ คลิปนี้ก็ลาแล้วปลาลุงกราบขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเด้อปลาลุง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคน ถ้าไผอยากซอยเรือเรื่องอันสุดนักเรียนน้องจันก็ซอยเรือได้เด้อปลาลุงติดต่อทางแม่น้องเดือนก็ได้ แต่อีต้นทางปลาลุงเอ้ย <laughs> อยู่อันพ่อแม่ก็ไปทำงานเบิดปลาอยู่น้ำมันระบาวน้าซาวอยู่น้ำป่าน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ แม่ก็ติดต่อมาอยู่ดอกปลาลุงเอ้ยแต่ก็ ตอนนี้ก็ อันยังไปผาดอยู่น้ำพัวยังบ่ทันได้งานปลาลุงเอ้ยก็เฮ็ดซอยพัวไปหั่นแหละ
ไปบ่เป็น
จะได้กับพ่อกันใหม่คลิปหน้าเด้อปลาลุงกับสบายดี